วันนี้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่เข้ามา พยากรณ์อากาศ สามสิบ พฤศจิกายน กับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ สวัสดีครับ แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเที่ยงของวันอังคารที่ สามสิบ พฤศจิกายน โดยในวันนี้แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศประจำวัน ในด้านของบริเวณพื้นที่ฝนที่จะตกเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในวันนี้จะมีบริเวณพื้นที่จังหวัดไหนบ้างบริเวณภาคใต้ เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้ทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง โดยในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง เคลื่อนตัวเข้าสู่แนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคใต้ทางตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ ลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ จะทำให้ภาคใต้ทางตอนล่าง มีฝนตกต่อเนื่อง มีฝนตกหนัก มีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังค่อนข้างแรงทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ชาวเรือบริเวณอ่าวไทย ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทย ควรงดออกจากฝั่ง จนถึงวันที่ สอง ธันวาคม อันหนึ่งนะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ยังคงปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้านะครับกับจะมีลมกระโชกแรง ขอแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วย พยากรณ์อากาศภาคเหนือ ในวันนี้จะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า อุณหภูมิ สิบสี่ถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้จะมีอากาศเย็นถึงหนาว มีลมกระโชกแรงเข้ามา โดยจะมีฝนเล็กน้อยในบางพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิ สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคกลาง ในวันนี้ สามสิบ พฤศจิกายน จะมีอากาศเย็นตอนเช้า ลมกระโชกแรง ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิ สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออก ในวันนี้จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยจะมีลมกระโชกแรง มีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิ ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยกลุ่มฝนตกหนักมาก เวลาประมาณ สิบนาฬิกา สามสิบ พฤศจิกายน จะเน้นบริเวณสิชล หาดในเพลา ขนอม บ้านแม่โมก บ้านดอนสน ดอนสัก สุราษฎร์ธานีนะครับบริเวณนี้ และหลังจากนั้น เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา กลุ่มฝนตกหนักมาก จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุม ที่บริเวณสุราษฎร์ธานี บ้านนอนสน บ้านแม่โมก บ้านคีรีรอบ บ้านควนยูง รวมถึงบริเวณท่าชนะในบางพื้นที่นะครับผม หลังจากนั้น สิบสี่นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนตกหนักมาก จะเน้นที่บริเวณบ้านบางสองรา เกาะสอง หลังสวน รวมถึงบ้านในหยาน สิบแปดนาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนตกหนักมากจะเน้นบริเวณท่าแซะ บ้านดอนซาวา ชุมพร และบ้านบางสองรา หลังจากนั้น ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็อาจจะมีตกได้นะครับในบางพื้นที่ และในด้านของกลุ่มฝนตกหนักถึงหนักมาก ก็จะเริ่มเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลฝั่งอันดามัน แต่ก็ยังมีฝนตกได้อย่างต่อเนื่องนะครับ รวมถึงฝนตกหนักเข้ามาอีก ในช่วงวันที่หนึ่งธันวาคมต่อเนื่องนะครับ อาจจะมีเข้ามาได้อยู่นะครับในช่วงนี้ และหลังจากนั้น หลังจากวันที่สองธันวาคมเป็นต้นไป ในด้านของร่องมรสุมจะเลื่อนลงไปพาดผ่านประเทศมาเลเซีย จะทำให้ฝนบริเวณภาคใต้จะเริ่มลดลงนะครับ แต่ยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ส่วนบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า รวมถึงจะมีลมกระโชกแรง ฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิ ยี่สิบสองถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันเป็นกันบ้างครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ